อยากเก็บเงินเพื่อการศึกษาลูกเท่าไหร่ถึงจะพอครูเก๋ MoneyMOM นะคะ จริงๆแล้วปัญหานี้ค่ะ มันจะควรเริ่มต้นจากการต้องมีการวางเป้าหมายมาก่อนว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากใช้เงินในการศึกษาของลูกเมื่อลูกอายุเท่าไหร่ เมื่อลูกอยู่ชั้นปีไหน และอยากให้ลูกเรียนโรงเรียนอะไรค่ะ เมื่อเรามีเป้าหมายแล้วการวางแผนการเงินกลับมานั้นไม่ยากเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีเป้าหมายครูเก๋ลองจำลองมา 2 แบบให้ดูนะคะ แบบแรกเลยก็คือ เราเนี่ยเก็บเงินเพื่อการศึกษาลูกในระดับมหาวิทยาลัยภายในประเทศค่ะ แล้วก็แบบที่ 2 ก็คือเราเนี่ยเก็บเงินเพื่อเอาเงินมาใช้ในการศึกษาลูกในระดับมัธยมเลย เพราะว่าลูกเนี่ยจะต้องมีทั้งค่าเทอม ค่าเรียนพิเศษต่างๆนานา เพื่อเข้ามหาวิทยาลัยเป็นเงินค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่อยู่ ครูเก๋ก็เลยทำให้ดู 2 แบบเรามาดูกันค่ะ อันนี้ค่ะที่ครูเก๋บอกไว้ว่าเป้าหมายแรกมาดูเป้าหมายแรกก่อนเลยว่าเราเนี่ยจะเก็บเงินเพื่อให้ลูกเนี่ยใช้ในระดับมหาวิทยาลัยภายในประเทศค่ะ เราควรเก็บเงินสมมุติเก็บเงินเดือนละ 5,000 บาทค่ะ แล้วก็นำไปลงทุนให้ผลตอบแทนที่ให้ผลตอบแทน 5% ค่ะ เราก็จะเก็บเงินทั้งหมดปีละ 60,000 บาทค่ะ เพราะว่าเดือนละ 5,000 บาท หลังจากนั้นเอาไปลงทุนเดือนละให้ได้ผลตอบแทน 5% ค่ะ จากเงินต้น 1 ล้านบาทเมื่อปีที่ 18 ค่ะ เมื่อลูกอายุ 18 ในระดับเข้ามหาวิทยาลัยปี 1 พอดีค่ะ ถ้าเรานำไปลงทุนให้ผลตอบแทน 5% จะกลายเป็น 1,772,340 บาทค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยพอได้เงินเท่านี้ปุ๊บเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ปีที่ 18 พอได้เงินเท่านี้ปุ๊บ เราก็ย้ายไปอันที่มันให้ผลตอบแทนปีละอย่างน้อย 5% ค่ะ เราจะได้เงินปันผลปีละ 88,617 บาท ซึ่งอันนี้เราสามารถเอามาเป็นเงินค่าเทอมแล้วก็ค่าเรียนพิเศษของลูกในแต่ละปีในระดับชั้นมหาวิทยาลัยได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติ พ่อแม่คนไหนคิดว่าแบบอุ๊ยอยากเอาเงินมาใช้ในระดับมัธยมเลยเพราะว่ามันมีค่าเรียนพิเศษเยอะมากก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยครูเก๋ลองจำลองให้เก็บเงินเดือนละ 10,000 บาทเช่นกันค่ะ แล้วก็นำไปลงทุนใน ที่ให้ผลตอบแทน 5% ค่ะ เดือนละ 10,000 บาท ปีนึงก็เป็น 120,000 บาทค่ะ ที่ระดับชั้นมัธยมค่ะ นี่เลยมัธยม 1 เลย จากเงินต้น 1,440,000 บาทค่ะ มันจะกลายเป็น 2,005,557 บาทค่ะ และหลังจากนั้นค่ะเราก็ย้ายไปลงทุนที่ให้เงินปันผลประมาณ 5% ค่ะ เราจะมีเงินปันผล ปีละประมาณ 100,000 บาท ซึ่งเงินนี้เราสามารถนำไปใช้จ่ายให้ลูกเรียน แล้วก็เรียนพิเศษเพื่อเข้าระดับมหาวิทยาลัยได้ตั้งแต่ชั้นมัธยม 1 เลยนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะทั้งหมดนี้เป็นการที่ครูเก๋ลองจำลองให้ทุกคนดูว่าถ้าทุกคนเนี่ยจะวางแผนเพื่อการศึกษาลูก เราอยากจะเอาเงินก้อนนั้นมาใช้เมื่อไหร่ แล้วก็อยากจะใช้เท่าไหร่ อันนี้ครูเก๋ก็เลยลองจำลองมาให้ดูคร่าวๆ เพื่อเป็นไอเดียในการนำไปวางแผนการเงินสำหรับแต่ละครอบครัวค่ะ เพราะมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของคุณพ่อคุณแม่แต่ละคนว่าอยากใช้เงินที่เท่าไหร่และอยากให้ลูกเนี่ยเรียนโรงเรียนอะไร เรียนอะไรบ้างมหาวิทยาลัยที่ไหนเนี่ยมันต้องมาวางแผนในแต่ละบุคคลกันค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยยังงงอยู่ไม่เข้าใจสามารถและอยากจะปรึกษาเรื่องการวางแผนการเงินครูเก๋ก็เปิดคอร์สทางนี้ไม่ใช่เรื่องเปิดคอร์สและเปิดให้รับ consult อยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจพ่อแม่คนไหนสนใจให้ลูกเรียนคอร์สการเงินที่เกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินการออมเงิน แล้วก็การนำเงินออกไปลงทุนค่ะครูเก๋มีคอร์สการเงินสำหรับเด็กชื่อว่า Money Smart for Kids ค่ะ ซึ่งคอร์สนี้ค่ะครูเก๋จะมี คู่มือประกอบการเรียนให้ด้วยส่งไปถึงบ้าน แล้วก็มีสมุดสร้างนิสัยการเงินที่ดีรวมทั้ง tracking เพื่อสร้างนิสัยใหม่ให้ด้วยค่ะ เพื่อทำให้เรามั่นใจว่า หลังจากที่เรียนไปแล้วเนี่ยเด็กๆเนี่ยจะสร้างนิสัยการเงินใหม่ได้จริงค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจสามารถทัก inbox มาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามครูเก๋ MoneyMOM ไว้ด้วยค่ะ